ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันศุกร์ วันศุกร์ที่ห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้มาที่หลังนะพี่น้องเนื้อเล่าพัฒนาของหนุ่มสวนยาง ครับ ที่กิ่งพ่อแต้มก็ได้สรุปไปแล้วนะครับเนาะสิบสี่สำนักดัง ครับอันนี้มาที่หลัง ครับของหนุ่มสวนยางพ่อแต้มก็เคยเอามาลงประจำเนาะพี่น้องเนาะ แต่งวดที่ผ่านมานี่บ่ได้ลงนะครับ ครับงวดนี้ก็ได้มาแล้ว นะครับพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งมาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับหนุ่มสวนยาง ครับเถื่อเป็นจังโศกจังบุญเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เออนี่ก็ งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สามมกราคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออกหนึ่งสี่สามแปดเจ็ดสาม ครับเลขล่างก็ออกสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งตามต่ออีก หนุ่มสวนยาง วันศุกร์ ชัดเจนบ่ครับ ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ครับบนล่างวิ่งลูด ถ้าเก่าเลขวิ่งเลขนั้นมันก็ มาดีอยู่เนี่ยครับเนาะหนุ่มสวนยาง เสียแต่ว่างวดที่ผ่านมาพ่อแต้มบ่ได้เอามาลง นะครับ สับสนมาพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาจักว่าออกวันจันทร์หรือว่าออกวันอังคาร ผลสุดท้ายก็มาออกวันพุธนะครับ จับคู่ สองเจ็ด เจ็ดหก สองแปดนะครับ แปดหก สามเก้า เจ็ดเก้านะครับหกหางพี่น้อง ถ้าจะเบิ่งตามเลขวิ่งแล้วก็จะมีสองเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดหก สามเก้า เจ็ดเก้าแค่นี้นะครับ ส่วนสองแปดหกแปดนี่บ่มีในเลขเลขวิ่ง นะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่หนุ่มสวนยางเพิ่นบ่ได้เน้นให้ตัวใดตัวหนึ่ง นะครับ เอาฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ มักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวนำเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้เนาะครับเนาะพี่น้องคันนี่เนาะโอ้ยจังบ่นั่น ยังอีกหลายชั่วโมงนะครับเนาะอันนี้มาทีหลังเด้อพี่น้องเด้อพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับส่วนสรุปก็คือสรุปไปแล้วเนาะครับเนาะ ครับก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเบิ่งทีหลังก็ได้ ครับมื้อนี้เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ห้ามกราคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนา หนุ่มสวนยางครับบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับเก้า ครับส่วนจับคู่ก็มี สองเจ็ด เจ็ดหก สองแปดแปดหก สามเก้าเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข้าปังๆเด้องวดนี้ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆเด้อครับเด้อหนุ่มสวนยาง นะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาปังๆในเด้อหนุ่มสวนยาง ครับ ที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อคือพ่อแต้มว่านะมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะขอให้เขาปังๆ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะครับเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภ เอาขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน ครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม